จะทำอะไรดีนะ นั่นแหละคุณผู้ชม จะทำอะไรดี คือไม่รู้จะทำอะไร แต่ก็มีปัญหาแบบ feel แบบไฟไหม้บ้านแต่นั่งงงอยู่ว่า ฉันจะทำอะไร คือมันเยอะจนเริ่มไม่ถูกแล้วนะว่าควรจะทำอะไรก่อนดี จริงๆนี่ถ้าเกิดเรา ไม่ได้ มันมีสลามเต็มไปหมดเลยแย่จัง แถวนี้มีปล่องน้ำเกลือไหม ไม่มีเลย นั่นน่ะสิ เราจะทำอะไร คือตอนนี้ผมคิดว่าเราอาจจะทำได้แค่การ สำรวจไปเรื่อยๆก่อนนะ สิ่งที่คิดไว้ตอนนี้คือหนึ่งละสำรวจ ตรงนี้ผมปิดไปก่อนนะ เพราะว่า อุณหภูมิมันยังแบบ ไม่ได้ที่สักทีอ่ะ อ้อ นึกออกแล้ว เดี๋ยวเราปิดตรงนี้แล้วเราก็ ทำไอ้นี่ดีกว่าคุณผู้ชม part ที่แล้วเราค้างตรงนี้ไว้ใช่ไหม ก็คือเดี๋ยวเราจะจัดการบริเวณตรงนี้ ขั้นแรกคือเราต้องรื้อ แต่กำลังงงอยู่ว่าน้ำเน่ามันมาจากไหน เดี๋ยวขอดูก่อนนะ
A few moments later.
คือถ้าผมคิดว่าถ้าเราดูดน้ำตรงนี้มาใช้เลยเนี่ย เราน่าจะมีปัญหาเรื่องอุณหภูมิ เพราะว่า น้ำตรงนี้อุณหภูมิ 26 คือมันเข้าตรงนี้จริง แต่น้ำที่ออกมาก็ มันออกมาตรงนี้ใช่ไหม 30 ออกมา 30 เข้าไป 33 มันลดได้แค่ 3 องศาเองอะ ทำอะไรไม่ค่อยได้เลยวะ ไม่งั้นก็ดูดน้ำตรงนี้มาพักไว้ก่อน น่าจะดีกว่า มาพักตรงที่มันสามารถกระจายความร้อนได้ ซึ่งผมก็คิดว่า จริงๆอ่ะ ถ้าให้ work เลยนะ ดูดมาเข้า thermo aquatuner แล้วก็ปล่อยออก น่าจะเป็นความคิดที่ดีที่สุดณเวลานี้นะ แต่ว่าตอนนี้ มันจะเต็มแล้วเราก็ระบาย แป๊บหนึ่งนะกำลังดูอยู่ว่า โอเค มันระบายในนี้ได้ ก็ ให้เขาระบายน้ำใสไปเลยแล้วกัน เพิ่ม สัญญาณเขียว ปื๊ด ไปเลย อ้าว มาแล้ว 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 น้ำมาแล้วคุณผู้ชม คือน้ำในนี้มันร้อนไว้ดูดิ 30 กว่า น้ำที่ออกมาใน 50 กว่าองศาเนี่ย หรือไม่ก็ทำเป็น ใช้พื้นโลหะช่วยกระจายความเย็นได้นะ แต่ก็ต้องใช้ thermo aquatuner อยู่ดี แต่ระหว่างนี้ก็ระบายน้ำออกไปก่อน เพราะว่ามันเยอะ หรือไม่งั้นก็คือเอาที่ดูดน้ำมาก่อนนะ แบบว่าลูกทุ่งเลยนะคุณผู้ชม แต่คิดว่าคงจะช่วยอะไรมากไม่ได้ คือเอาที่ดูดน้ำมา แล้วก็ใช้ท่อแผ่ความร้อนน่ะ ขดๆแถวเนี้ย ให้มันแผ่จนตรงเนี้ย มันค่อนข้างร้อนแล้วก็ ถึงจะปล่อยเข้าฐานเราอะนะ แต่ตรงนี้ยังไงก็ต้องรื้อไปเถอะ รีคอนไปเถอะนะ มันไม่จำเป็นนะ มันเป็นระบบที่ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะว่าน้ำมันร้อนไง โอ้ยน้ำ อุณหภูมิ แล้วอย่างเงี้ยอุณหภูมิมันก็จะไม่ลดด้วย เพราะว่ามันเป็น ฉนวนไง จริงๆเราทำเป็นตัวนี้ มันจะช่วยไหม บล็อกตัวนี้คือจะกระจายความร้อนได้ดีถูกไหม ถ้าเราเปลี่ยน จริงๆถ้าเกิดเราทำเป็นแท่ง แท่ง แท่ง แล้วก็ในแท่งนี้ใส่เป็นท่อระบายความร้อนอ่ะ ท่อทองเงี้ย ท่อกระจาย ท่อแผ่ความร้อนอ่ะ มันก็จะดีนะ 135 เลยเว้ยคุณผู้ชม อันนี้คิดว่าน่าจะเปิดได้แล้วมั้ง แล้วก็ มีของมาใหม่แล้ว ไปดูกันดีกว่า หลังจากนี้ผมคิดว่าผมอาจจะเอาเกมอื่นมาคั่นออกซิเจนนะ เพราะว่า มันต้องใช้เวลาในการฟาร์มนานมากเลยอะ มันพอเราแบบ คือปกติผมบอกก่อนว่าผมจะ cast เก็บไว้เนี่ย ก็คือ 3 part ปุ๊บ แล้วผมก็กระจายกระจายกระจายออกถูกไหม ดังนั้นถ้าเกิด มันต้อง คือเวลาว่างของผมอ่ะ มันจะต้อง cast ติดกันไง แล้วมันทำให้แบบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยไปไหนอะนะ ดังนั้นอาจจะเอาเกมอื่นมาแทรกบ้างอะไรเงี้ย เมล็ดพินชา เอา น้ำแข็ง เฮ้ย ช่วงนี้ได้น้ำแข็งรัวๆเลยวะ เราได้น้ำแข็งใช่ไหม เราได้น้ำแข็งใช่ไหม นี่ อันนี้น้ำร้อน เราก็เอาน้ำแข็งมาใส่ตรงน้ำร้อน แค่นี้ ทุกอย่างก็จะดีขึ้น จริงๆมันจะมีเครื่องทำน้ำแข็งนะ แต่ไม่รู้ว่าจะ work ไหมคุณผู้ชม ถ้าเราสร้างเครื่องทำน้ำแข็งแล้วก็ เอาน้ำแข็งมาใส่ไว้ในนี้ ไม่น่า work นะ work ไหมวะ เครื่องทำน้ำแข็งใช้ไฟเท่าไหร่ 60 วัตต์ ความร้อนบวก 16 กิโล BTU ต่อ โห บวกเยอะอยู่ ถ้าเราใช้เครื่องทำน้ำแข็งแล้วก็น้ำแข็งมาเก็บอาจจะช่วยได้ แต่มันดูเป็นอะไรที่ปลายเหตุมากเลยอะ <laughs> ปล่อยมันก่อนแล้วกันนะ ผลิตแล้ว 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 ถึงจะไม่พอแต่ก็ดีกว่าไม่ผลิตเลยนะ อันนี้ก็โลหะบริสุทธิ์ใช้เป็นเหล็กแล้วกัน เรามีเหล็กเยอะตอนนี้ อันนี้ก็เก็บโลหะบริสุทธิ์เป็นเหล็ก เห็นปะ เหมือนกับว่า ปริมาณน้ำเราอัดเข้าไปน้อย เดี๋ยวผมสร้างอันใหม่ ผมจะลองใช้แบบว่า อัดปริมาณน้ำเข้าไปเยอะๆดูนะ แต่ว่าเหล็กกล้าไม่มีตอนนี้ เนี่ยดูดิ มันละลายแล้วมันก็เริ่มหก หก หกหมดเลย ควรจะปิดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ต้องปิดให้หมดนะ ไปไหนจ๊ะ หิวข้าว <laughs> ไต่มาครึ่งทางหิวข้าว เดินกลับไปเฉย คุณผู้ชม น้ำในท่อน้ำตอนนี้คือ70คือแบบว่า80กว่าองศาเลยนะคือมันร้อนมากอ่ะ มันน่าจะแบบว่ามารับความร้อนจากตรงเนี้ยแล้ว thermo aquatuner เราก็คือแบบไม่ไหวแล้วว้าย พยายามต่อไปทาเคชินายมีอยู่แค่เครื่องเดียว ถ้ามีอีกสักเครื่องคอย support คิดว่าน่าจะดี คิดว่านะ สู้ดูดน้ำตรงนี้เข้าเครื่อง thermo ง่ายกว่าจริงๆผมว่า อันนี้ปิดเดี๋ยว60 65ตรงนี้มันดูดได้อยู่หรอก มันต้องดูดน้ำ แต่ปั๊มของเหลวเข้าไป แล้วก็ ต้องหาที่ทำห้อง thermo aquatuner อีกห้องแถวๆนี้จริงๆ เดี๋ยว เรื่อยนี้ไปก่อน สร้างไว้เท่านี้ก่อน เป็นสัญลักษณ์ว่าในอนาคตฉันจะมาสร้าง เพราะว่าไม่งั้นมันทำไม่ได้อะโอเค สร้างไว้ นี่คืออะไร อ๋อนี่คือจะออกกัน เดี๋ยวก็ให้มันเคลียร์แถวนี้ไปก่อนนะกัน นี่แหละต้องทำห้องตรงนี้อันหนึ่งนะ คุณผู้ชม ห้องนี้มันองศามันดีขึ้นแล้วแต่อย่าเลยตอนแรกว่าเราจะรื้อวิชเวิร์ดแล้วก็มาไว้แต่คิดไปคิดมาอย่าเลยดีกว่า อย่างเงี้ยปลอดภัยเอาเพราะว่าเห็นปะมันก็ยังบางอันมันก็ยังร้อนอยู่ แบบเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดละ ปลูกแซมๆไว้ ภาวะขาดอาหาร ก็ไปกินข้าวดิ ไม่กินข้าวแล้วก็มาบ่นขาดอาหาร เดี๋ยว กำลังดูอยู่ว่า ท่อน้ำ ซ่อมด้วยระดับ8จะได้ผลิตเหล็กกล้าต่อได้ไม่ใช่เลยหรอก หินปูนเรามีไหมอ่ะ หินปูนมีอยู่85กิโล แต่ตรงนี้ จำนวนไอ้นี่มันก็เยอะมากเลยนะ หรือเราจะสร้างอีกเครื่อง ผมว่าช่วยดูดอีกสักเครื่องดีกว่า มันไม่ทันนะเครื่องเดียว แล้วก็ เชื่อมสัญญาณให้เขาด้วยคุณผู้ชม เชื่อมสัญญาณไป อ๋อต่อสายไฟด้วยลืม สายไฟต้องใช้เป็นสายไฟตัวนำนะ ทองแดงมีเยอะก็ใช้ทองแดงไปก่อน ตามจำนวนทรัพยากรที่เหลือเยอะที่สุดก็เอานั้นแหละมาใช้ ยกเว้นบางอย่างที่จะต้องสเปค ขาดหินทรายเหรอหินทรายมีเยอะแยะ อันนี้ก็ไม่ทันกินสักทีไว้ ก็ไม่รู้จะทำไงก็ปล่อยไปงั้นนะ หรือเราต้องมาปะไอ้แผ่น อ๋อตรงนี้เข้าไม่ได้ลืมไป ลืมไปว่าปิดเอาไว้ ลืมไปว่าปิดเอาไว้เพราะว่ากำลังจะย้าย Exosuit แต่ว่าไม่ได้ย้ายแล้ว อุณหภูมินี่ก็80กว่าเลยนะ ซึ่งถ้าเราเคลียร์ตรงนี้ได้1เปลาะเว้ย เราน่าจะเคลียร์ได้อีกหลายเปลาะ หรือเปล่า ไม่รู้ว่ะ ตราบใดที่ยังมีออกซิเจนเน่าอ่ะ เพราะออกซิเจนเน่าจะเพาะเชื้อพันธุ์เพาะเชื้อสลามถูกไหม จากการทดลองของเราตรงนี้ มันมีออกซิเจนเน่าออกมา ออกซิเจนเน่าเนี่ยนะ มันจะทำให้ อ๋อ อันนี้มันจำนวนมากเกิน มันก็จะลดลงของมันเอง ดูตรงไหนได้บ้าง กำลังคิดอยู่ว่าถ้า มันโอ้มันเยอะแบบ เฮ้ย เหนื่อย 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 เหนื่อยใจ กำลังดูอยู่ ตรงนี้ จริงๆเราทดลองตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้มันจะมีออกซิเจนเน่า แล้วมันก็ไม่มีแหล่งที่ ตรงนี้ไม่มีแหล่งผลิตออกซิเจนเน่าคุณผู้ชม แล้วก็เราสามารถสร้างเครื่องดักเอาไว้ได้ ใช่ไหมเราก็ขุดตรงนี้ ขุดมา ขุดมา ขุดมาแล้ว ทดลองเล็กๆก่อน ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ใช้เครื่องฟอกอากาศ จริงๆก็ ถ้า2เครื่องก็ โอ้คุณพระ ทำไมปริมาณออกซิเจนมันน้อยจัง ไอ้เครื่องพวกนี้มันไม่ทำงานนะ เราอาจจะต้องสร้าง อิเล็กโทรไลเซอร์อีกสักเครื่องหนึ่ง สร้างเอาไว้ใกล้ๆกันนี้แหละ เพิ่มการผลิตเข้าไป แต่น้ำก็หมด กำลังดูอยู่ว่าวางตรงไหนดี จริงๆวางตัวนี้น่าจะดีนะ เดี๋ยววางกระจายกระจายไว้ อย่างเงี้ย แล้วก็ ต่อสายไฟมา อ๋อ มีสายไฟใกล้ๆด้วย แล้วก็ต่อท่อน้ำมา ท่อน้ำจำได้ว่ามันมีจากตรงนี้มา แล้วก็ลงมา อ่ะ เดี๋ยวเราอัดออกซิเจนตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็ต่อท่อไว้ เอ้ย ต่อท่ออะไรอะ ต่อสายไฟไว้ไม่เสียหาย ต่อเข้าเครื่องเนี่ย ใกล้ๆ ไม่ค่อยไปไหนไกลหรอกผมอะ นี่ไง ตายเป็นแถวเลย มันร้อนเกินเหรอ อู้ 30 กว่าองศา ไม่แล้วคุณผู้ชมปัญหาเดิมมีไร้ตาย ไม่ยาก แก้ปัญหาด้วยการเอาวิสเวิร์ดมาแทรก ถอนเลย ถอนนี้ ถอน เดี๋ยวนี้ ระดับ9จ้ะ 9 โอเค ถอนนี่แล้วก็ เดี๋ยวเอาวิสเวิร์ดมาลงไว้ตรงนี้ต้นหนึ่ง ช่วยได้ ช่วยได้ มินวูดวิชวอร์ด ปลูกระดับ9อันนี้เท่าไหร่ ระดับ7ดีแล้ว อ้าว เดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าพนักงานปลูก มาแล้วคุณผู้ชม เอามาส่งแล้ว ปึ๋งเดี๋ยวอ่ะ อ๋อต้องการฟอสฟอรัส เดี๋ยวก็คงมีเรียบร้อยมาแล้ว เดี๋ยวก็ดีขึ้นเชื่อผมผมทำแบบนี้กับบอสซัมมาแล้ว อันนี้ไม่มีไฟฟ้า ทำไมล่ะก็ต่อไฟให้แล้วนี่ อ๋อยังไม่ได้ต่ออีกบล็อกหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวเราผลิตออกซิเจนจากข้างล่าง แล้วก็หรือว่าจะสร้างเครื่องนี้ดี carbon skimmer ใช้น้ำใสมากำจัดคาร์บอนเพราะว่าคาร์บอนเราเยอะมาก โห นี่อะไรไฮโดรเจน เยอะเกิน เดี๋ยวไปบล็อก ทำไมไปบล็อก อ๋อไอ้นี่มันขยันกว่า แสดงว่าต่อร่วมไม่ได้ decon อันจะดีทำไม decon อันนี้ไป เอาเราก็รื้อตัวใกล้ไปเหลือตัวไกลปะ เรื่องอากาศหายใจนี่ก็ค่อนข้างแย่นะเนี่ย เดี๋ยวเราทดลองกับสเปซเล็กๆตรงนี้ก่อนว่าการสันนิษฐานของเราเนี่ยมันจริงไหมคุณผู้ชม ถ้ามันจริงแล้วก็ มันน่าจะเป็นเรื่องดีนะทองแดงเราพอมีอยู่ เอามาสร้างตัวนี้แล้วก็สร้างตัวนี้เสร็จแล้วก็จะรื้อตรงนี้ เซฟก่อนดีไหมเพื่อความปลอดภัย เขาเรียกว่า ขอตั้งชื่อโครงการนี้ว่า slime sandbox นะก็คือถ้าพลาดมาก็แค่ตรงนี้ จริงๆก็ไม่ sandbox หรอกเพราะว่ามันเชื่อมกันหมดโอเค ต่อไปก็คือเดี๋ยวเราดูเชื้อโรคกันนะ ดูปริมาณก๊าซ มีไฮโดรเจนมีทำไมมี ไฮโดรเจนอยู่ตรงนี้อะ ไฮโดรเจนมาจากไหนเนี่ยมันหลุดมาจากไหน เดี๋ยวกำลังงงว่าหลุดมาจากไหนวะ ต้องทำรูระบายอากาศเอาไฮโดรเจนออกไปก่อนนะ ตรงนี้แล้วก็ ตรงไหนอะก็ตรงนี้แหละ อ่ะ ขุดไปเลยแล้วกัน ในเมื่อก๊าซ ที่เห็นก็คือส่วนใหญ่จะเป็น แล้วก็ตรงนี้มันก็จะโดนบำบัดเป็นออกซิเจนดีด้วย ขุดไปเลย อ่ะ รอดูผลการทดลองของเรา ถ้าพลาดเราก็ปิดนะปิดกำแพงตรงนี้ซะ โอเค โอเค มา ปื๊ด โอเค มาละ เริ่มทำการกรอง ทันใช่ไหม มันกรองทันใช่ไหม มีหลุดไปบ้าง ไม่บ้างอะหลุดไปเยอะเลย เดี๋ยว ไม่ได้การ ต้องสร้างระดับ9ปึ๊บ แล้วก็ไม่ได้ ต้องยกเลิก ต้องรื้อ เอ้ย ไม่ใช่รื้อ ต้องขุดอันนี้ อันหนึ่ง แล้วก็ สร้างระดับ9 ตรงนี้ แล้วก็เครื่องอันนี้อีก1เครื่องอะนะ พร้อมกับการเดินสายไฟ มา เดินสายไฟมาแบบนี้ ก่อสร้าง ระดับ9 อันนี้มันขุดเจาะ ไม่เป็นไร ระดับ9เหมือนกัน ก๊าซไม่มีก๊าซออกซิเจนเน่าแล้ว มีคาร์บอน ก็เลยทำให้เชื้อโรคปอดสลาม ที่ออกมาเนี่ย ลดลงครึ่งหนึ่งในทุกๆ2วัน ที่เหลือคือหา ผมจำได้ว่าผมเห็นก๊าซคลอรีนอยู่ เยอะ คือตรงนี้ เราก็แค่ สร้างตู้ขึ้นมาอันนึงแล้วเอา โอ้แต่มันไกลอะ ยกเลิกไปก่อน น่าจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะ แต่ยังคิดไม่ออก ก๊าซคลอรีนแหล่งที่2ที่ใกล้กว่านี้มีไหม มีบริเวณนี้เราอาจจะต้องขุดเจาะมา อุ้ยผมเห็นสาหร่ายเต็มเลย โอเค เราต้องหาทางวิธีที่จะเอาคลอรีนตรงเนี้ย ย้ายมาอยู่ตรงนี้เว้ย เดี๋ยวเรากำลังทดลองอยู่ว่าจะสำเร็จไหม 3 3 3 มันก็3 4 มันก็ลดลงอะนะ กำลังดูว่าสลามก้อนนี้มันมีเชื้อโรคกี่ตัว 800,000 กว่า 801,000 ถามว่าลดไหม ลดนะ มันลดเรื่อยๆ อ่ะ ผมเข้าใจแล้วคุณผู้ชม ดังนั้นถ้าเราจะเคลียร์สลามอ่ะ เราควรใส่ exosuit มาแล้วจัดการกับพวกน้ำเน่าก่อนหนึ่ง เพราะว่าน้ำเน่าจะเป็นตัวปล่อยออกซิเจนเน่า แล้วออกซิเจนเน่าจะทำให้เกิดการติดเชื้อสลาม ถูกไหม ดังนั้นเราต้องเอาน้ำเน่าตรงนี้ออก ถ้าเราจะเคลียร์นะ น้ำเน่าตรงนี้ออกปุ๊บ แล้วก็ค่อยถาง ถาง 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 ถางลงไปเรื่อยๆ หรือไม่งั้นก็คือถางขึ้น ถ้าถางขึ้นออกซิเจนเน่าจะโดนดันขึ้น ถ้าถางลงออกซิเจนนั้นแบบออกซิเจนเน่ามันก็จะ ลอยต่ำลงถูกไหม เราก็ต้องคอยสร้างเครื่องนี้ นี่คือวิธีฆ่าแบบใช้ออกซิเจนนะ ซึ่งแบบ อาจจะไม่ค่อยทันใจแต่ณเวลานี้ก็คือน่าจะมีแค่วิธีนี้ ซึ่งเราไม่สามารถขุดลงมาตรงนี้ได้ด้วย เพราะว่า ตรงนี้มีออกซิเจนเน่าค่อนข้างเยอะ ผมขอดูก่อน อุ้ย อุ้ย เริ่มลอยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ปิด เดี๋ยว ปิดก่อน ปิดก่อน เดี๋ยว เริ่มลอย เริ่มไม่ไว้ใจแล้ว เดี๋ยว นี่ sandbox เดี๋ยวเราปิดตรงนี้ไปเลย แล้วก็ปิด กูก็ปิดตรงนี้ด้วย อ่ะ ปิดให้หมด ดูว่าสำเร็จไหม นี่ เพราะว่าตรงนี้มันมีเชื้อโรคปอดสลามเยอะถูกไหม บริเวณนี้ เชื้อโรคนี่ลดลง เพิ่มขึ้นลดลง เพิ่มขึ้นลดลง อ่ะ ภาพ อันนี้คือเข้ามาแค่เติมทรายอย่างเดียว อ่ะ โอเค ตอนนี้ในนี้มีแต่การออกซิเจน แล้วก็มีไฮโดรเจน เชื้อโรคปอดสลามไม่เข้าไฮโดรเจนอยู่หรอมั้ง เดี๋ยวดูทำอะไร ฉี่แตก เฮ้ย ใครฉี่แตก ทำไมไม่เข้าห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำไม่พอแน่เลยคุณผู้ชม เฮ้ย เราคงต้องขยายห้องน้ำจริงจังแล้วล่ะ อาจต้องใช้บริเวณนี้นะ เพราะว่าตรงนี้มันก็ไม่ค่อยได้ใช้ทำอะไรอยู่แล้ว ถูกไหม หรือตรงนี้ย้ายมานี่แล้วก็สร้างน้ำตรงนี้เหรอ แล้วก็เช็ดไป โอเค เดี๋ยวลองดูนะ ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า แต่คิดว่าแนวโน้มน่าจะดีขึ้น ตราบใดที่มันยังคงทำงานอยู่ แต่จะให้ดีนะ เราต้องเซฟหน่อยก็คือ สร้างอันนี้แล้วก็วาง ตัว ตัวนี้ไว้1อัน เพราะว่าก่อนออกจากห้องก็กรุณา ฆ่าเชื้อโรคด้วยคลอรีน เป็นอะไรที่ชัวร์ที่สุดแล้วกับการฆ่าเชื้อโรค แล้วไอ้ด่านฆ่าเชื้อโรคตรงนั้นเราสำเร็จไหม ตอนนี้ให้ชัวร์สุดคือใช้คลอรีน ใช้อุณหภูมิ แต่อุณหภูมิเรายังไม่สำเร็จ เพราะว่าเรายัง ทำไอ้ตรงนี้ไม่ได้เลย สร้างไว้ จริงๆตรงนี้น่าจะสร้างที่ดูดน้ำไว้ก็ดีนะ เอาน้ำตรงนี้มาใช้ได้ หรือสิ่งก่อสร้าง หรือเดี๋ยวจะทำที่ดูดน้ำตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันห่างไกลตรงนี้ ไอ้ที่ดูดไม่น่าจะเสียละ มันเป็นถ้าเกิดเราใช้ความเย็นอ่ะ มันเป็นวิธีที่เซฟเว้ย แต่อาจจะกินเวลาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะตั้งค่าให้เฉพาะคนที่ออกจากห้องนี้เท่านั้นที่ต้อง ทำการล้างไม้ล้างมือฆ่าเชื้อโรคให้เรียบร้อยอะนะ ใช้เจลแอลกอฮอล์นะ ก็ work มั้ง ไม่ work มั้ง slime sandbox กู ทำพังอีกแล้ว โอเค คุณผู้ชม เวลา ระยะเวลามันก็ผ่านมาดูดิ ดูแม่งฉี่แตกกันเต็มเลย ระยะเวลามันก็ผ่านมาสักพัก ไม่สักพักก็2 วันปะ ผมก็มาเช็คดูโอเคถ้าที่ดูอ่ะ คือตอนนี้ถามว่ามันลดไหมมันลดนะ แต่ว่าสลามที่อยู่ตรงนี้มันมีเป็นแสนๆตัวเลยเว้ย มันก็เลยทำให้มัน พอตรงนี้ลดใช่ไหม ตรงนี้ก็ดันขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าที่สังเกตอะ สลามที่หลุดออกจากห้องนี้ตอนนี้นะ ตอนแรกมันมีหลุด มันหลุดแป๊บนึงมันก็ตายหมด ฉี่แตกอีกแล้ว ผมว่าผมต้องทำห้องน้ำแบบจริงจังแล้วล่ะ ใช่ ต้องทำห้องน้ำจริงจัง แล้วก็เช็ด เช็ด เช็ด เดี๋ยว อันนี้ไม่เอา โอเค เช็ด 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 โอเค เดี๋ยว part หน้า เดี๋ยวผมไปหาวิธีจัดการนะ คิดว่าวิธีการใช้ออกซิเจนในการจัดการพวกสลามก็ได้ผลในระดับหนึ่ง แต่ไม่ใช่วิธีที่ work เว้ย มันช้า อาจจะต้องใช้เป็นพวกอุณหภูมิความเย็นอะไรอย่างนี้มากกว่า ผมว่านะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราค่อยเคลียร์มันแล้วกัน ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับ Oxygen Not Included part นี้ก็ต้องไปแล้วนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ